สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะ เช่นเคยค่ะ เจอกันกับมิ้นนะคะ มิ้นมีชุดเดรสสวยๆมานำเสนอนะคะ วันนี้เดี๋ยวชุดเดรสตารางไซส์มิ้นจะขึ้นให้ด้านข้างด้วยนะคะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ก็ใช้เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์มิ้นจะขึ้นให้ด้านบนด้วยนะคะพี่ๆวันนี้เตรียมชุดเดรสรุ่นที่มิ้นใส่มาน่ารักมากพี่ๆเป็นงานผ้าแบบว่าผิวๆทิ้งตัวนะคะ เป็นทรงคอวีปีน แต่งโบนะคะพี่ๆค่ะแต่งโบสามอันแบบนี้เลยน่ารักมากนะ ใครที่สนใจอยากจะรับนะคะพี่ๆเตรียมเลยเดี๋ยวมิ้นยกให้ว่ามีทั้งหมดสองสีเลย สีที่มิ้นใส่เนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะลายมัดหมี่แบบนี้นะคะ สวยมากเนาะมีกระเป๋าให้สองข้างด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงเป็นงานกระเป๋าเจาะด้านข้างนะคะ แขนเนี่ยจะเป็นแขนสั้นมีความแบบว่ารูดหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีเสริมไหล่ให้ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ชอบสามารถเอาออกได้นะคะ การวางลายของช่างเนาะเขาก็จะวางลายให้แบบพรางหุ่นเราด้วยนะ แล้วก็เป็นงานแบบว่าบานๆผ้าย้วยๆแบบนี้ทิ้งตัวเป็นงานผ้าฝ้ายยี่สิบห้าตะกอทอมือ มีลายในตัวด้วยเดี๋ยวมิ้นจะให้ดูนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะพี่ๆขานี่เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยสวยมากนะคะพี่ๆแขนก็คือไม่ได้สั้นมากนะ แขนจะไม่ทำสั้นมากนะคะสำหรับชุดเดรสรุ่นนี้ มีด้วยกันสองสีนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวมิ้นยกเลยแล้วกันเนาะสำหรับสีที่มิ้นใส่จะเป็นสีแดงรหัสดอเด็กขอไข่สามค่ะ สีแดงจะมีรหัสดอเด็กขอไข่สามเห็นไหมคะผ้าผิวมากใครชอบสีแดงที่มิ้นใส่ดอเด็กขอไข่สามโทรติดต่อได้เลย มีอกจริง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบสี่ สอง ราคาตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ที่ร้านโอนแล้วส่งให้ฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ ส่วนอีกหนึ่งสีก็คือสีม่วงนะคะ จะเป็นม่วงมะปรางแบบนี้เลย แล้วก็ลายมัดหมี่ลายชัดลายเต็มแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัสดอเด็กขอไข่สี่ดอเด็กขอไข่สี่นะคะ คอวีปีน สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบสี่ สอง ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ท่านไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อโทรเบอร์ด้านบนหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนได้เลยนะคะ รีบเลยนะ มีจำนวนจำกัดค่ะ